ทุกๆความลับของชีวิต และทุกๆทางออกของปัญหา มีซ่อนอยู่แล้วในสมองอันปราดเปรื่องของคุณเอง จงไขเอาประสิทธิภาพสูงสุดในสมองของคุณออกมาใช้ เพื่อเปลี่ยนชีวิตและโชคชะตาของคุณ เพราะสมองของคุณคือเครื่องมือสร้างสรรค์ที่ทรงพลังที่สุดในจักรวาล มันคือก้อนไขมันหนัก 1.4 กิโลกรัม ที่ฝังตัวอยู่ในกะโหลกของคุณเอง และเมื่อคุณได้เรียนรู้ที่จะเป็นนายของอุปกรณ์อันแสนมหัศจรรย์นี้แล้ว คุณจะพบว่าตัวเองมีรายได้เพิ่มขึ้น มีความสัมพันธ์กับคนรอบข้างดีขึ้น มีความก้าวหน้าในหน้าที่การงานรวดเร็วขึ้น ปล่อยวางได้ดีขึ้น สมหวังในความรัก มีครอบครัวที่อบอุ่น มีชีวิตที่เต็มไปด้วยความสุข และได้มาในทุกสิ่งที่คุณต้องการ สวัสดีครับ คุณผู้ฟังยินดีต้อนรับเข้าสู่ Key Story หนังสือดีเปลี่ยนแปลงชีวิตได้ในวันนี้มีชื่อว่า กรรมตามสมอง เขียนโดยคุณขุนเขาสินธุเสน โชคชะตาคุณจะเปลี่ยนทันทีเมื่อคุณรู้วิธีเปลี่ยนสมองของตัวเอง คนเราไม่รู้จักสมองและจิตใจของตัวเองดีพอ สิ่งใดที่เราไม่รู้จักสิ่งนั้นเราจะควบคุมไม่ได้ และสิ่งใดที่เราควบคุมไม่ได้ สิ่งนั้นย่อมมีอำนาจเหนือเรา พลังที่ยิ่งใหญ่มาพร้อมความรับผิดชอบที่ใหญ่ยิ่ง วันนี้ทุกคนมีพลังที่ยิ่งใหญ่ที่สุดอยู่ในตัว เพราะสมองและจิตใจของเรามีพลังมหาศาลไร้ขีดจำกัด แต่ทว่าพวกเราส่วนใหญ่กลับขาดความรับผิดชอบ แม้จะมีสมอง แต่ก็ไม่เคยสนใจจะศึกษาว่ามันทำงานอย่างไร แม้จะมีจิตใจ แต่ก็ไม่เคยใยดีที่จะดูแลมัน แทนที่จะใช้พลังมหาศาลนี้สร้างสรรค์ความสุขและความสำเร็จ กลับต้องถูกมันใช้สร้างความโลภ ความโกรธ ความหลงและความทุกข์ สมองและจิตใจ คือไม้กายสิทธิ์ที่สามารถบันดาลทุกสิ่งทุกอย่างให้คุณได้ ถ้าคุณรู้จักใช้และบริหารมันอย่างถูกวิธี โครงสร้างทุกส่วนและเส้นประสาทในสมองทุกเส้น สามารถเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลา ตามความคิด คำพูด และการกระทำของเราเอง นอกจากนั้น สิ่งที่เราได้เห็น ได้ยิน ได้กลิ่น ลิ้มรส และได้สัมผัส ล้วนมีส่วนสำคัญในการเปลี่ยนแปลงสมองทั้งสิ้น ทุกๆความคิด ทุกๆคำพูด และทุกๆการกระทำ ล้วนมีส่วนสำคัญในการกำหนดโครงสร้างของสมองเราด้วยเช่นกัน เนื้อสมองมีความยืดหยุ่นไม่ต่างจากเนยแข็งหรือดินน้ำมัน มันจึงถูกปั้นแต่งได้อย่างง่ายดาย มนุษย์ทุกคนเป็นสถาปนิกของสมอง เป็นผู้ปั้นแต่ง และเป็นผู้สร้างชะตากรรมของตัวเองอย่างแท้จริง สมองของเราปรับเปลี่ยนสภาพไปตามการใช้งานและพฤติกรรม การคิดร้าย คิดลบและคิดสกปรกต่อคนอื่น จะส่งผลให้สมองเต็มไปด้วยเรื่องร้ายและเรื่องลบ ซึ่งทำให้เราไม่มีความสุขทั้งในปัจจุบันและอนาคต การคิดร้ายกับคนอื่นจะทำให้ร่างกายหลั่งสารพิษออกมา และถ้าคิดร้ายบ่อยๆ มันจะทำให้เครียด ทำให้ทุกข์ ทำให้ปวดหัวและทำให้ป่วยได้ เวลาที่นึกเกลียดใคร คนที่ได้รับผลเสียทันทีก็คือตัวเรา เพราะสารพิษแห่งความเครียดจะหลั่งไหลออกมามากมายในสมองทำให้เรามีความทุกข์ ตรงกันข้าม เวลาที่นึกให้อภัยใคร คนที่โชคดีทันทีก็คือตัวเรา เพราะสารเคมีแห่งความสุข จะหลั่งไหลออกมามากมายในสมอง มันจะทำให้เรามีความสุข เมื่อเราคิดถึง หรือเชื่อมั่นอะไรมากๆ สมองของเราจะกลายเป็นสิ่งนั้น เพราะกฎของสมองมีอยู่2ข้อคือ เส้นประสาทส่วนใดทำงานร่วมกัน ส่วนนั้นจะพัฒนาจนแข็งแกร่งไปด้วยกัน เส้นประสาทส่วนใดไม่ถูกใช้งาน ส่วนนั้นจะค่อยๆตายไปช้าๆ ด้วยเหตุนี้เอง เมื่อความคิดบวกกับคำพูดและการกระทำ จึงส่งผลต่อสมองและชะตาชีวิตของเรา ซึ่งนั่นก็หมายความว่า หากเราคิดดี เส้นประสาทที่เกี่ยวข้องกับสิ่งดีๆ ก็จะเชื่อมต่อกันจนแข็งแกร่งอย่างรวดเร็ว ทำให้เส้นประสาทที่เกี่ยวข้องกับความคิดแย่ๆ ตายลงไปอย่างช้าๆ แต่หากเราคิดร้าย นอกจากสมองและร่างกายจะหลั่งสารพิษออกมาระรานตัวเราเองแล้ว เรายังส่งผ่านสารพิษนั้นไปสู่สิ่งแวดล้อมและคนอื่นด้วย ถ้าลองสังเกตดูให้ดีจะพบว่า คนขี้กังวลก็จะกังวลอยู่ตลอดแม้แต่เรื่องที่ไม่น่ากังวล คนขี้หงุดหงิดก็จะหงุดหงิดตลอดแม้แต่เรื่องที่ไม่น่าหงุดหงิด และคนที่เป็นโรคอมทุกข์ก็มักหาเรื่องให้ตัวเองต้องทุกข์จนได้ แทนที่จะมีความสุขที่ถูกหวย แต่กลับเป็นทุกข์เพราะรู้สึกเศร้าใจว่าน่าจะถูกมากกว่านี้ ในทางตรงกันข้าม คนที่มีความสุขง่ายก็จะพบกับความสุขอยู่เสมอ แม้จะต้องเจอกับสถานการณ์ที่เลวร้าย แทนที่จะเป็นทุกข์เพราะบ้านถูกไฟไหม้ แต่กลับยังยิ้มได้เพราะรู้สึกว่าอย่างน้อยตัวเองก็รอดตาย ถึงแม้ว่าจะโดนโจรปล้นทรัพย์ แต่ก็ไม่นั่งร้องไห้ฟูมฟายเพราะคิดว่าตัวเองโชคดีเหลือเกินที่ไม่ถูกทำร้ายร่างกาย ความจริงนี้สอนให้รู้ว่า พวกเขามีสมองแห่งความสุข ซึ่งเต็มไปด้วยเส้นประสาทที่เกี่ยวข้องกับการใช้ปัญญา การมองโลกในแง่ดี การมีทัศนคติเชิงบวก และการมองเห็นโอกาสในทุกวิกฤต ทำให้กลายเป็นผู้ชนะได้ในทุกสถานการณ์ ในทางตรงกันข้าม กลุ่มคนที่มีสมองแห่งความเสื่อม ซึ่งเต็มไปด้วยเส้นประสาทที่พร้อมจะทำงานเพื่อฉุดความคิดและดึงชีวิตให้ตกต่ำ มันจะทำให้มองโลกในแง่ลบ ถูกกระทบได้ด้วยเรื่องไร้สาระ และมีทัศนคติของผู้แพ้ แม้ว่าทุกอย่างจะเป็นไปได้ด้วยดี แต่ก็ยังมองเห็นวิกฤตในทุกโอกาส ทำให้ชีวิตผิดพลาดอยู่เสมอ คนที่พร่ำบ่นว่า สิ่งต่างๆรอบตัวนั้นช่างไม่ได้อย่างใจ มีลูก ลูกก็ไม่เชื่อฟัง มีแฟนก็ไม่เข้าท่า มีสามีก็นิสัยแย่ มีภรรยาก็ไม่เอาไหน หัวหน้าก็ไม่ดี ลูกน้องก็ไม่ได้เรื่อง เพื่อนร่วมงานก็ไม่ถูกใจและอื่นๆอีกมากมาย ปัญหาเหล่านี้แท้จริงแล้วไม่ได้อยู่ที่คนอื่น แต่มันอยู่ที่ตัวเอง มันอยู่ข้างในตัวเราเอง คนที่เป็นแบบนี้ ต่อให้สามารถเปลี่ยนบางสิ่งให้เป็นอย่างที่ต้องการได้ สุดท้ายก็จะมีบางอย่างที่ทำให้จิตใจไม่สงบอยู่ดี หากยังไม่เริ่มเปลี่ยนแปลงและแก้ไข ไม่ออกแบบสมองให้ดีเสียก่อน โอกาสที่จะเจ็บปวดทรมานจากความทุกข์ก็จะมีมากขึ้น คนที่มีจิตใจขุ่นมัวและมีสมองชั่วร้าย จะไม่มีทางมีความสุข อารมณ์ไม่ใช่สิ่งเลวร้าย แต่สิ่งที่เลวร้ายคือการเป็นทาสของอารมณ์ สมองของมนุษย์ถูกสร้างขึ้นมาให้ใช้อารมณ์เหนือเหตุผล แต่การฝึกสติเป็นเครื่องมือที่ดีที่สุดในการบริหารอารมณ์และเอาชนะตัวเอง การฝึกสติสามารถทำได้ด้วยการฝึกสมาธิทุกวัน การฝึกสมาธิจะทำให้เรารู้สึกตัวและมีสติอยู่เสมอ ไม่จำเป็นต้องทำนาน แต่ให้ทำบ่อยๆ ทำจนเป็นนิสัย ทำจนสามารถทำได้ทุกที่ทุกเวลาที่สะดวกและปลอดภัย ไม่ว่าจะเป็นการนั่งสมาธิ การออกกำลังกาย การพัฒนาสติ การเอาชนะใจตัวเอง การออกแบบสมองและการฝึกจิต ล้วนต้องอาศัยการทำอย่างสม่ำเสมอทั้งสิ้น ถ้าอยากเปลี่ยนสมองก็ต้องเริ่มลงมือ ไม่ใช่เอาแต่ฝึกปรือด้วยการนั่งคิดอย่างเดียว คนเรามักมองข้ามการเสพติดพฤติกรรม พฤติกรรมที่ทำร้ายสมองและทำลายชีวิตของตัวเอง โดยทั่วไปแล้ว คนเราสามารถเสพติดได้ตั้งแต่ละคร เกม มือถือ ทีวี อินเทอร์เน็ต การเที่ยวกลางคืน การช้อปปิ้ง การกินของที่ไม่ดีต่อสุขภาพ การผัดวันประกันพรุ่ง และการนอนดึกเป็นต้น การเสพติดที่ร้ายกาจที่สุดคือ การเสพติดอารมณ์หรือความคิดลบ ไม่ว่าจะเป็นความทุกข์ ความเครียด ความหงุดหงิด ความเสียใจและความกังวลใจที่มากเกินความจำเป็น การเสพติดพฤติกรรมทั้งหมดนี้เราเรียกมันว่านิสัยนั่นเอง ซึ่งนิสัยที่ติดตัวมานาน มันจะทำให้แก้ยาก และนิสัยที่แก้ยากนี่เองที่เป็นตัวกำหนดชะตาชีวิตของเรา หลายคนชอบบ่นว่าตัวเองไม่มีวินัย จึงไม่สามารถทำอะไรได้สำเร็จ แท้จริงแล้ว คนทุกคนมีวินัยในตัวเองอย่างล้นเหลือ คนสูบบุหรี่สามารถบังคับตัวเองสูบบุหรี่ได้ทุกวัน คนติดการพนัน สามารถทำทุกอย่างเพื่อให้ตัวเองเล่นพนันต่อได้ คนขี้เกียจสามารถกดปิดนาฬิกาปลุกได้ทุกเช้าไม่เคยขาด คนทุกคนมีวินัยชั้นดีแต่ใช้มันในทางที่ผิด การเปลี่ยนแปลงที่ยั่งยืนและได้ผลจริงต้องเริ่มต้นจากความอยากเปลี่ยนแปลง ดังนั้น ขั้นตอนแรกที่สำคัญที่สุดในการเปลี่ยนนิสัยคือ การสร้างความต้องการที่จะเปลี่ยนนิสัยให้มากพอ เราต้องบอกสมองให้ได้อย่างชัดเจนว่า สิ่งที่อยากจะเปลี่ยนนั้นมันดีอย่างไร หากสมองรู้ชัดว่าสิ่งนั้นดีจริง มีประโยชน์จริง และสามารถสร้างความสุขให้กับชีวิตได้จริงๆ ทุกอย่างจะกลายเป็นเรื่องง่ายในทันที การที่หลายคนไม่สามารถเปลี่ยนแปลงตัวเองได้สำเร็จ ไม่ใช่พวกเขาตั้งใจหรือพยายามไม่มากพอ แต่พวกเขาไม่ทราบหลักการทำงานของสมอง สมองต้องการเป้าหมายก่อนวิธีการเสมอ ยิ่งเรามีเป้าหมายที่ชัดเจนและสำคัญมากเท่าไหร่ โอกาสที่เราจะสำเร็จก็ยิ่งมีมากขึ้นเท่านั้น จริงๆแล้ว สิ่งเสพติดบนโลกใบนี้มีอยู่ชนิดเดียว นั่นก็คือสารความสุขในสมองของเราเอง ตัวหลักๆชื่อว่าโดพามีน เอนโดรฟิน และเซโรโทนิน ไม่ว่าจะเป็นการติดนิสัยหรือสารเสพติดชนิดใด เราติดสิ่งนั้นหรือนิสัยนั้นๆ เพราะจิตใจของเราถูกผลักดันด้วยระบบเส้นทางในสมองที่เรียกว่า เส้นทางแห่งรางวัล เส้นทางแห่งรางวัลมีไว้ใช้สร้างนิสัย โดยมันจะจดจำพฤติกรรมต่างๆที่เราทำแล้วเกิดความสุขเอาไว้ ไม่ว่าจะเป็นพฤติกรรมเล็กน้อย เพียงแค่การแปรงฟันแล้วรู้สึกดี การกลับมาบ้านเพื่อเปิดทีวีดูละครเรื่องหนึ่งแล้วรู้สึกหายเครียด ดังนั้น การเปลี่ยนแปลงนิสัยที่ยั่งยืนและได้ผลที่สุดคือการออกแบบสมองให้หลั่งสารความสุข ซึ่งหมายความว่า เราจะไม่มีทางเปลี่ยนนิสัยได้อย่างถาวร หากเรายังมีความสุขมากกว่าความทุกข์จากการเสพนิสัยเก่าๆ ฉะนั้นเราต้องเปลี่ยนความสุขจากนิสัยที่กำลังทำลายชีวิต เป็นความสุขจากนิสัยอื่นที่สร้างสรรค์แทน หากเราตั้งใจฝึกฝนนิสัยที่สร้างสรรค์อย่างสม่ำเสมอ ไม่นาน นิสัยใหม่ๆที่ดีจะกลายเป็นสิ่งที่ทำได้อย่างง่ายดาย โดยไม่ต้องใช้ความพยายาม การมีสติรู้ตัวจะช่วยให้เราตัดสินใจทำอะไรจากสิ่งที่จะทำให้ชีวิตเราดีขึ้น สมองของเราเป็นอวัยวะที่ถูกสร้างมาให้รักษาพลังงาน ฉะนั้นอะไรก็ตามที่ดูมากไป เยอะไป ยากไป ก็มักจะทำให้มันยอมแพ้ก่อนเวลาอันสมควรเสมอ ในเมื่อสมองไม่ชอบอะไรที่ยากไปมากไปและเยอะไป เราก็ต้องหลอกสมอง โดยการเปลี่ยนทีละเล็กละน้อยแต่เปลี่ยนทุกๆวัน ถึงแม้ว่าจะสะดุดบ้าง ล้มบ้าง ช้าบ้าง แต่ตราบใดที่เรารู้ว่าจุดหมายอยู่ที่ไหน และตราบใดที่เราไม่หยุดเดิน เราก็จะไปถึงเส้นชัยได้ในที่สุด และนั่นคือนิยามของความสำเร็จที่แท้จริง เมื่อใดที่เกิดความพลั้งพลาด หนึ่งในสาเหตุสำคัญที่ทำให้เราไม่อาจเปลี่ยนแปลงตัวเอง ไม่อาจแก้ไขนิสัยและไม่อาจเลิกจากสิ่งเสพติดชนิดต่างๆได้ คือการตีโพยตีพาย ความโกรธเคืองและความท้อแท้เวลาทำผิดพลาด ดังนั้น เมื่อใดที่เกิดความพลั้งพลาด ขอให้จำเอาไว้ว่าอย่าตีโพยตีพาย อย่าโกรธเคืองและอย่าท้อแท้ แต่ให้ใช้อดีตเป็นบทเรียนและเริ่มเดินหน้าต่อไปอย่างมุ่งมั่น อย่าไปกลัวความล้มเหลว อย่ากลัวปัญหา อย่ากลัวอุปสรรคและความลำบาก เพราะมันจะทำให้สมองของเราปราดเปรื่องล้ำเลิศ มันจะทำให้สมองของเรามีเส้นประสาทมากกว่าคนอื่น หากเราหมั่นฝึกสติ เพื่อสร้างสมองแห่งความสุขและความสำเร็จอยู่เสมอ เราก็จะทุกข์น้อยลงเรื่อยๆ แก้ปัญหาเก่งขึ้นเรื่อยๆ และฟื้นตัวจากความเจ็บปวดต่างๆได้เร็วขึ้นเรื่อยๆ ไม่มีใครเคยบอกว่าการพัฒนาตัวเองเป็นเรื่องง่าย แต่สิ่งที่ทุกคนบอกก็คือ ผลของมันจะคุ้มค่าอย่างแน่นอน หนึ่งในความเข้าใจผิดที่ร้ายแรงที่สุดของคนเราคือ การที่เราคิดว่ารับรู้สิ่งต่างๆจากโลกภายนอก แท้จริงแล้ว ไม่ว่าจะเป็นการมองเห็น การได้ยิน การได้กลิ่นและการสัมผัส เป็นผลพวงมาจากการสังเคราะห์ของเส้นประสาทในสมอง เพื่อให้จิตของเรารับรู้เท่านั้น ปัจจัยภายนอกมีหน้าที่เพียงเพื่อกระตุ้นประสาทสัมผัสของร่างกาย ทำให้มีการสร้างความรู้สึกภายในขึ้นมาในสมอง เพื่อให้จิตรับรู้และประมวลผล เราคิดว่าเรารับรู้สิ่งต่างๆบนโลกนี้อย่างที่มันเป็น แต่จริงๆแล้วเรารับรู้สิ่งต่างๆในโลกนี้อย่างที่เราเป็นต่างหาก ซึ่งหมายความว่าธนบัตร1ใบ รถ1คัน หนังสือ1เล่มหรือคน1คนจะเป็นยังไงนั้น มันขึ้นอยู่กับว่าสมองของเราเองมีความจำ มีความคิดและมีความรู้สึกต่อสิ่งเหล่านั้นอย่างไร มันจึงเป็นเหตุผลว่าทำไมเงินก้อนเดียวกันหรือใบหน้าของคนคนเดียวกัน สามารถทำให้เกิดความรู้สึกที่แตกต่างกันในแต่ละคนได้ ดังนั้นสิ่งที่เรารับรู้จากโลกภายนอก กับสิ่งที่สมองของเราจินตนาการขึ้นมาเองจึงเป็นสิ่งเดียวกัน การใช้จินตนาการคือการสร้างโลกอีกใบขึ้นมาในใจ ก่อนที่มันจะกลายเป็นความจริง และคนที่รู้จักใช้จินตนาการอย่างถูกต้อง จะมีความสุขและประสบความสำเร็จในทุกสิ่งที่ปรารถนา อัลเบิร์ต ไอน์สไตน์กล่าวเอาไว้ว่า จินตนาการสำคัญกว่าความรู้ ฮิวแลเบลล็อก กล่าวเอาไว้ว่า ของขวัญล้ำค่าที่สุดที่คุณได้รับจากธรรมชาติ ก็คือจินตนาการของคุณนั่นเอง การจินตนาการจะเปลี่ยนแปลงได้แค่สิ่งที่อยู่ในตัวเราเท่านั้น ถ้าเราต้องการปัจจัยภายนอกอย่างเงินทองและความสำเร็จ เราจำเป็นต้องลงมือทำไปพร้อมๆกัน การที่เราจะนำไปสู่เป้าหมายที่เรียกว่าความสำเร็จ ต้องอาศัยทั้งจินตนาการและการฝึกฝนควบคู่กันไป เปรียบได้กับการเดินด้วยขาทั้งสองข้าง ที่จะพาเราก้าวไปได้อย่างมั่นคง เหล่าผู้นำและคนที่ประสบความสำเร็จทุกคน ล้วนเป็นคนที่มีวิสัยทัศน์ การมีวิสัยทัศน์ คือความสามารถในการมองเห็นได้ไกลกว่า มองเห็นได้กว้างกว่า และมองเห็นได้ชัดเจนกว่าคนอื่น ซึ่งการมองเห็นที่ว่านี้คือการมองเห็นในจินตนาการนั่นเอง พวกเขารู้จักใช้เครื่องมือที่เรียกว่าจินตนาการ เพื่อนึกถึงอนาคตในแบบที่ต้องการ สร้างภาพของสิ่งแวดล้อมที่พวกเขาปรารถนา แก้ปัญหาล่วงหน้าในความคิด และมันจินตนาการถึงความสำเร็จที่มุ่งหวัง จนมันเกิดเป็นภาพที่ชัดเจนและกว้างไกลกว่าคนอื่นเสมอ จินตนาการทำงานเหมือนกล้ามเนื้อ ยิ่งคุณใช้มันมากเท่าไหร่ มันก็จะยิ่งแข็งแรงมากขึ้นเท่านั้น อยู่ที่คุณจะเลือกใช้จินตนาการส่วนไหนในแต่ละวัน ส่วนที่ทำให้คุณล้มเหลวและเป็นทุกข์ หรือส่วนที่ช่วยให้คุณมีความสุขและประสบความสำเร็จ หากคุณเลือกที่จะใช้ในส่วนที่ช่วยให้คุณมีความสุขความสำเร็จ จากนี้ไป ทุกเช้าที่ตื่นและทุกคืนก่อนเข้านอน คุณต้องฝึกจินตนาการภาพตัวเองในลักษณะที่คุณต้องการจะเป็น ยิ่งภาพที่คุณเห็นในใจชัดเจนมากเท่าไหร่ ภาพแห่งความเป็นจริงก็จะมาถึงได้อย่างรวดเร็ว และตรงตามความปรารถนามากขึ้นเท่านั้น มันคือกฎสากลของจิตใจและจักรวาล ภาพในจินตนาการที่ชัดเจน จะช่วยให้ร่างกายมีเป้าหมายในการเปลี่ยนแปลง ภาพในจินตนาการที่ชัดเจน จะทำให้จิตใจไม่ไขว้เขวจนกว่าจะทำทุกอย่างได้บรรลุผล มันจะทำให้เราเกิดความตั้งใจ ที่จะสร้างสรรค์ให้สิ่งที่อยู่ในจินตนาการมีความสอดคล้องกับสิ่งที่เห็นในความจริง อย่าย่อขนาดความฝันในอนาคต ให้เล็กเท่าตัวตนในปัจจุบัน แต่จงสร้างตัวตนในปัจจุบัน ให้ยิ่งใหญ่คู่ควรกับความฝันในอนาคต วิธีที่ดีที่สุดในการได้มาซึ่งสิ่งที่คุณต้องการก็คือ การสร้างชีวิตให้คู่ควรกับการได้รับมัน เพราะถ้าคุณไม่คู่ควรกับมันคุณก็จะสูญเสียมันไปอย่างรวดเร็ว เมื่อคุณตั้งใจสร้างตัวเองจนได้รับสิ่งที่คู่ควร คุณก็จะไม่มีทางสูญเสียสิ่งนั้นไปง่ายๆ เพราะมันคือสิ่งที่คุณเป็นไม่ใช่สิ่งที่คุณได้มาโดยบังเอิญ ถ้าคุณอยากร่ำรวย คุณต้องหมั่นสะกดจิตตัวเอง ว่าคุณเป็นคนสู้งานไม่ท้อถอย ถ้าคุณอยากมีชีวิตคู่ที่ยอดเยี่ยม คุณต้องหมั่นจินตนาการว่าตัวเองเป็นคนดีมีคุณภาพ พร้อมกันนั้น ก็พยายามสร้างคุณค่าให้กับตัวเองอยู่เสมอ เชื่อเถอะว่า เงินทองและคู่ครองที่คุณปรารถนา จะมาปรากฏให้คุณเห็นตรงหน้าในไม่ช้าอย่างแน่นอน จักรวาลนี้ถูกออกแบบมาอย่างดีและเหมาะสมแล้ว การได้อะไรมาด้วยความพยายาม ด้วยความตั้งใจ และด้วยหยาดเหงื่อแรงกายของตัวเอง คือรางวัลแห่งความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ที่สุด เพราะมันจะนำมาซึ่งสิ่งที่ไม่มีวันถูกขโมย และไม่มีวันที่จะหายไปไหน ซึ่งนั่นก็คือตัวตนใหม่ ที่คุณได้มาจากประสบการณ์และการเติบโตนั่นเอง ดังนั้น หากต้องการสวดมนต์ขอพร อย่าขอแค่ให้ตัวเองได้รับในสิ่งที่ต้องการ แต่จงขอให้ตัวเองมีชีวิตและจิตใจอันยิ่งใหญ่ คู่ควรแก่การได้รับในสิ่งที่ต้องการ คนที่ประสบความสำเร็จทุกคน จะมีความสุขจากการเห็นความสำเร็จสองครั้ง ครั้งแรกคือตอนเห็นด้วยจิต และครั้งที่สองคือเห็นด้วยตา หลายคนอาจสงสัยว่า คนที่มีจินตนาการเหมือนกัน อยากมีความสุขและประสบความสำเร็จเหมือนกัน แต่ก็ไม่ใช่ทุกคนที่จะมีความสุขและประสบความสำเร็จได้ สำหรับคนที่ยังไม่ได้ในสิ่งที่ต้องการนั้น ผู้เขียนให้ลองถามตัวเองดูว่า ความฝันและจินตนาการของคุณนั้นชัดเจนพอหรือยัง หากความฝันของคุณชัดพอ คุณจะไม่ต้องง้อนาฬิกาปลุก เพื่อปลุกให้คุณลุกขึ้นมาสร้างฝันให้เป็นจริง หากความฝันของคุณชัดพอ คุณจะไม่ต้องรอให้คนอื่นเอาเงินมาล่อ หรือเอาไฟมาลนก้นให้ไปทำงาน หากความฝันของคุณชัดพอ คุณจะไม่ท้อ ไม่ถอย และไม่ปล่อยให้คำปฏิเสธมาหยุดคุณ หยุดคุณให้อยู่ ณ จุดที่ต่ำกว่าความต้องการของคุณ หากความฝันของคุณชัดพอ คุณจะไม่ต้องบนบานเพื่อร้องขออะไรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์เหนือธรรมชาติ เพราะจิตของมนุษย์ทุกคนเป็นสิ่งที่ทรงพลังมากที่สุดแล้ว มันสามารถสรรสร้างความปรารถนาของคุณให้เป็นจริงขึ้นมาได้ ลองถามตัวเองดูอีกครั้งว่า ความฝันของคุณชัดพอหรือยัง ขอบคุณหนังสือดีๆเล่มนี้ กรรมตามสมอง ขอให้วันนี้ของคุณเป็นวันที่ดีและมีความสุข ขอให้วันนี้ของคุณเป็นวันที่ดีกว่าเมื่อวาน ขอบคุณที่เข้ามารับฟัง Key Story ถ้าชอบกดไลค์ ถ้าคิดว่าดีและมีประโยชน์กดแชร์ให้คนที่คุณรัก และถ้ารักในการพัฒนาตัวเอง กดติดตามเลยค่ะ